เอาอาจารย์เข้าไปหน่อย
อาจารย์ยืนหน่อยอาจารย์ยืนหน่อย
เอา
จะยกหน่อยอาจารย์โอ้โห
โอ้โห
หนักไหมเนี่ยโอ้ย้
โอ
กลับมาใกล้เลยครับ ชื่อปุ๋ยอะไรครับอาจารย์เนี่ย
ปุ๋ยเกษตรก้าวไกล
โอ้ปุ๋ยอินทรีย์ใช่ไหม
เนี่ยครับปุ๋ยอินทรีย์เกษตรก้าวไกล
ปลาแล้ว
ก้าวไกลจริงๆตราหมวกเขียว
โอ้โหเขียวจริง
คุณภาพ 100%
100% ครับ
ครับคุณภาพ 100% ตราหมวกเขียว
นี่เป็น
ปุ๋ยอินทรีย์แท้
มาใหม่เลยวันนี้
มาใหม่สดๆเลยยังอุ่นๆเลยครับใช่ใช่อุ่นๆเลย
เพิ่งใส่กระสอบอุ่นๆ <laughs> นี่แล้วทำไมมีรูปปลาด้วยฮะ
เนี่ย เขาก็มีส่วนผสมของเนื้อปลา
โอ
มีปลา มีแพะ
้
มีแกะ มีไก่มีทุกอย่างฮะ
ครบ อยู่ในกระสอบเลยฮะ
มีค้างคาวนั่นแหละครับ
วันนี้ผมหนักครับ 25 โลนะนี่25
ครับ
โล
นี่
<laughs> 25 โล
ตอนนี้อาจารย์ครับสั่งได้ยังเนี่ย
สมพร
อ๋อนี่สั่งได้แล้วครับ
สั่งได้แล้วนะครับ
แต่ใครสั่งมาครั้งแรกเนี่ยเปิดหมวกครั้งแรกเนี่ยจะพิเศษหน่อย
โอ้ สั่งได้แล้วสั่งได้แล้ว โอ้เปิดหมวกพิเศษหน่อย
เปิดหมวกเปิดหมวก
<laughs> นี่ครับดีครับ
เปิดหมวกพิเศษหน่อย
โชว์พลังหน่อย 25 โล
25 กิโล
25 โลครับสั่งได้ครับ <laughs> เยี่ยมเลย